อันนี้ไปกัน ฮัลโหล
Hello.
Say hi.
Hello, everybody.
สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้า ได้กระตาเขาอีกแล้ว ได้กระตาเขาพาไปละ อันพาฝรั่งไปหาขอเขากิน ตอนนี้จักโมงสิได้เวลาเที่ยงไปหาขอเขากิน <laughs> ไปหาขอเขากินเมืองอื่นก่อน กินข้าวบ้านเจ้าของบ่แซ่บให้เบิ่งใบไม้เปลี่ยนสี ทางที่เฮาสิไปกัน ไปหาขอเขาเขากินพาฝรั่งไปหาขอเขากินนอกบ้าน ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยอ๋อแดดดีดี แดดดีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
<clears throat> We now near Leiden, hè?
เออ แดดดีอีหลีมื้อนี้โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสี งามงามถึงที่หมาย มาถือบ้านบ่ดอก เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกัน <laughs> อยู่ชัว
What number, honey?
อีกเวทนี่ <laughs> บ่หูบ่หูหมายเลขบ้านเด้บัดมาถึงบ้านบ่
Oh, it's eighty-six. Ja, hal
Hey,
Hallöchen.
Jongens,
ถึงที่หมาย อย่างปลอดภัย
Hi Roos.
ฮัลโหล
Hi hi.
ไอเจ้าบ้าน
Hallo.
สวัสดีค่ะเด็กกำลังดีค่ะขั้นขั้นเอาเอาเอารอรอโอ้ยมวยอุ้ยคุณน่ะจะมาจาก
โอเค โอ้ย
หน่อย
เอาของฝาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถุงเจ็ดถุงคุณ
กินลงไป
ตาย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 คุณเด้อพี่น้อง
ได้กินแกงเห็ด
อืมกะสิกะสิขันยะนั่งแหละแกงเห็ดก่อน
Ja.
อ้าวเขามาถึงแล้ว จะทำอะไรกินคะวันนี้คุณพี่
วันนี้จะแกงเห็ดค่ะ
จะแกงเห็ดนะคะ แล้วก็จะทำก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมโอแมน
ใช่ จะทำผัดไทย
อ๋อผัดไทยให้ฝรั่ง
จะทำเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกแบบว่าสปาเกตตี้เมืองไทย
สปาเกตตีเมืองไทย เส้นก๋วยเตี๋ยว มาหาฝากท้องบ้านเพิ่นเนาะจ้ะมื้อนี้
วันนี้จะมีผักอีตูแล้วก็
ไปตัวผม
เห็ดเห็ดใหม่ ๆ เลยเห็นไหม
Maar een nieuw computer.
อันนี้สิแกงเห็ดใหม่ๆเลยเด้อจ้ะ
มีใบยะนางมาด้วยใบยะนางมาด้วย
เอามาเบิ่งว่าเจ๊ใหญ่เฮาสิแกงเห็ดให้เรากินแซ่บไหม มาฝากท้องไก่อยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง
วันนี้ลาบปากได้มากินเห็ดเนเธอร์แลนด์
เจ๊บอกว่าลาบปาก
Maar laptop.
<laughs> เอา
เหลืองปึ๊ดเหลืองปึ๊ดเลยแหละ
Chromebook nou of niet?
อืม
Nee, geen Chrome. Nee, gewoon een
Nee.
ดี
Windows. Uh...
Wat is dit? Kousenband, zeggen wij.
ไอ เขามาเปิดกล่องของฝากจากเมืองไทยแล้วจ้ะ อันนี้ what this one?
Kousenband.
เขาได้บักทั่วมา and other one bamboo.
Bamboe.
Bamboo.
Bamboe.
Okay, you put there on table. บอกพี่
Peper.
Pepper.
Pepers.
ของฝากจากไทยแลนด์นะคะ อันนั้น tamarind
Tamarind.
อือ ฮึ
Ja, denk ik ook dat wij dat zeggen, tamarind.
กระยาศาสตร์
Dit zijn pinda's, nootjes.
อย่ากระยาศาสตร์ <laughs> โอเคเอาโดน
Dit weet ik niet.
Bamboo.
Ook bamboe.
Yeah.
Maar in fles.
Yeah.
Heeft ze zelf gemaakt.
Yeah.
Ja?
เอมมี่ขมัก
Ja.
ยังแน่บัดนี้เอา
Deze ook.
โอโซ
The same. Same, same. Vis.
Yeah, lekker.
Lekker.
<laughs>
Vis? Heel lekker. Nog meer lekker.
Yeah, that's a lekker.
Nog lekkerder. En deze tamarind.
Um, uh, nee, spicy. Spicy, um, I don't know what English.
Spicy with fruit.
Pepper.
Only pepper.
Yeah, pepper.
But plus what? Water.
Not water. Like uh, sugar and pepper.
Sugar and pepper.
เออ sugar sugar พะนะอหย่างนั้น
Suiker. Dit nootjes.
What this one? Yeah.
Of nee, wat zijn seeds?
เม็ดผัก กระถิน
Die uit, lief schat.
Yeah, and then other one
Oeh, kapot also.
we can try later.
Moet die, moet die weg?
You have to repair.
เออฮะ
Oh ja,
Dan deze.
อันนั้นก็ จะเป็นปลา
Weet ik ook niet.
Fish.
Vis?
อืม
I keep inside here, hè?
Yeah. อันนี้ก็คือของฝากที่เขาได้มาจากเมือง ไทยนะคะ
En dit poeder. Powder.
Yeah, for Shutka.
Voor Shutka?
Yeah, yeah, I want to make for her.
Oh.
And then what this one?
This uh, basil? Of niet?
น้ำยานาง I don't know, I don't know.
Leaf? Leaf.
ข้าวคั่ว
Dit.
Like
Rice.
ข้าวคั่วโอ้ได้หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องพี่น้อง
Dry rice. Fresh peppers.
Yeah.
Then we have some more pepper.
Tamarind or not?
เดี๋ยวหลายอย่าง
This tamarind, denk je?
โอ้ย
อะไรมากกับลาย
บ่ฮู้คือกัน
Dan nog wat Knorr.
อยากขนอ
Knorr.
Dan hebben we nog wat
This one.
Bright, smooth and healthy skin.
Um yeah. I want to make medicine for Shutka.
Oh, you do curcuma.
Mm-hmm.
Curcuma very good against cancer, huh?
อืม
โอ้นี่เด็ดรสหอย เอามาแช่ตู้เย็นไว้ให้
เออเสียไปก่อน
เออ หอยเอาไปโซ่บ่
เอามา
So deze samen voor Shutka.
Yeah.
Specially for Shutka.
ไอ เอามานั่นเนาะผงผงกำมะถันเอามาทายาทา
แมน อันนี้ไง หอย
หอย
ยางเสียบเลยกับตำบะโก
En deze?
โอ้อันนี้อันนี้อ่า mussel มัสอ่า mussel
Mussel. And this bean, where this bean?
มา โซ
ปีเตอร์ถามหาบอกทั่วอันบอกเลี้ยง มันบ่
No.
โอ้บ่ได้มาบ่ได้มา
ได้
No bean?
ชุดกันเอาขาย
no bean no bean
Ah.
เราถามหาบักเลียง
เสียดาย
บ่ได้มา
เออ
I like my bean so much.
ยาไอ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 
Lemon.
อย่าได้มะนาวมาด้วยนะคะ
after I
Onion. Okay, that's it.
Say thank you for
Sawadee
ขอบคุณอันขอบคุณคุณนายประกายนะคะ ที่เอามาฝากแล้วก็ขอบคุณคุณมาดามเอมมี่ด้วยที่หอบมาให้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะ ของฝากวันนี้
Madame Emmy, ขอบคุณครับ
ไอศครีม
Oh ja.
นี่เด้อค่ะ ของฝาก
Voor in de badkamer is misschien handig.
ของฝากได้ตั้งหลายอย่างเนาะจ้ะของฝากจากไทยแลนด์เธอมาฝากทองเธอมาเอาของฝากแต่กินหลายหลายมือเติบ
Had ik ook meegewerkt. Die de appte me toen ik
เบิ่งเด้อพี่น้องแกงเห็ดเฮา
van ja, ik heb corona.
หม้อบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
Maar jij ook niet laten testen.
ใส่ผักอีตูพร้อมหอมผักอีตูห้วย
Maar wel
ห้วย
Maar hij is wel of niet gevaccineerd?
ผสมน้ำ ปลาร้า
Nee, toen nog niet, hè.
Maar toen, oh, toen
Toen was,
ปานน่องงัวบ่พุ่น น่ะ
was, was allemaal nog niet.
ฮ้อนๆเลยฮ้อนๆเลยโอ้ยเสียวัดเอ้ยเสียวัดเอ้ย
Hij uh, had ook weinig last. Die is een paar dagen thuis geweest.
ปานได้กินน่องงัวพุ่นละพุ่นน่ะได้เวลากินข้าวแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้
Wil je water, wil je appelsap of water? Of?
Ja, appelsap is
Ja.
มี
dan wel lekker.
มีเทิงมีมีเทิงส้มตำ
โอ้ยเหล็กเกิดเหล็กเกิด
Noodle
โนโด
with
โนโด
อีหยังนั่น
papaya,
โนโดปลาเปรีย
with mushroom.
ผัดหมี่
ผัดหมี่เดี๋ยวนะคะ
And this also papaya.
แล้วก็ส้มตำเอากระสิโซยกันระบันที่นี่มาหาฝากท้องไก่เนาะ <laughs> กินข้าวนอกบ้านอีกตามเคยหาฝากท้อง อาหารของเรา
ใส่ละมือ
อุดอาหารของเรา แกงเห็ด
อันนี้
แกงเห็ดก็มี
ข่อยก็สิกินข้าวเหนียวได้บ้าน
อ่ะ โอเค Eten.
Eten, ik doe even.
Eet smakelijk.
อย่า Eet smakelijk
Ik doe even dat ding in de,
มา กูเอากระดาษ มา
in het licht te kijken.
Eet smakelijk.
Eet smakelijk.
Eet smakelijk, jongens.
Eet smakelijk
Pok, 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 pok.
<laughs> ปะปะยาโปกโปก
ปยาปกปก
เอาเอาการันตีให้แน่แซ่บไหม
แล้วก็
Lekker.
โอเค
อร่อยมาก
อร่อยมากเอามาการันตี
You can try.
เอา
Ja, ja, ik, ja, ja. Ja, moet ik er nog even overheen, overheen gooien?
ไทย
Same, hè? Or spicy is
ยาเซม
Yeah, same, same, yeah
spicy?
แกงเห็ดได้
Same.
yeah yeah
บ้านนี้
Sim?
same. Spicy แข็งแรงแข็งแรงอืมแซ่บบ่
แกงเห็ด
Mm. Mm.
Met basil, hè? Or what?
Yeah, basil.
บาซิลิกัม
Basilicum, ja, basil.
Basilicum. Dat zijn mushrooms, of niet?
โอ้ยกินแกงเห็ดกับข้าวอัน กินแกงเห็ดกับอันนั้นละบาดนี้เอาตาย แล้วพี่น้องเอ้ย
Yeah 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 มา Proost.
Ja, proost jongens.
<laughs> กินแกงเห็ดกับอหย่างนั้น
Ja.
Proost.
Proost.
สามี
Eindelijk.
โอเค โปรดกินแกงเห็ดกับอันข้าวนมเส้น
Eindelijk.
ก๋วยเตี๋ยว
Chongkao, hè?
จนแก้ว
Chongkao.
ชนแก้ว โอ้ย lekker
อากิน
มาได้รถ
พี่ก็สิไปกินคอโตไปกินข้าวกันเด้อค่ะบ้านนี้ก็ขอบคุณของฝากจาก
Even nog een paar lepels.
ไทยแลนด์เด้อค่ะ ขอบคุณของฝากจากเมืองไทยนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะบัดนี้ มาฝากท้องไก่
Ik kan een paar lepels, lepels even gebruiken. Voor, voor de lepels.
โอเค
เจอกัน ใหม่
Voor dit hier.
โอเค
เนาะจ้า
อืม
ขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่ง